ม้าออกแล้ว ขณะนี้ หยกทับทิมเป็นตัวนำเงินไหลกองเป็นตัวที่สองสิงห์ยุติธรรมที่สามที่โค้งป้ายเก้า หยกทับทิมเป็นตัวนำอยู่ สิงห์ยุติธรรมเป็นตัวที่สองเงินไหลกองที่สาม โชคอนันดาที่สี่ที่ป้ายแปด หยกทับทิมเป็นตัวนำ สิงห์ยุติธรรมเป็นตัวที่สองโชคอนันดาที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ดหยกทับทิมเป็นตัวนำโชคอนันดาเป็นตัวที่สอง สิงห์ยุติธรรมที่สาม สมศักดิ์ศรีที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง หยกทับทิมเป็นตัวนำโชคอนันดายังเป็นตัวที่สอง สิงห์ยุติธรรมที่สาม โชคแสงทองที่สี่ ยอดขวัญใจที่ห้าขณะนี้หยกทับทิมเป็นตัวนำติดตามด้วยโชคอนันดาสิงห์ยุติธรรมและยอดขวัญใจ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ หยกทับทิมเป็นตัวนำเงินไหลกองเป็นตัวที่สองสิงห์ยุติธรรมที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า หยกทับทิมเป็นตัวนำอยู่ สิงห์ยุติธรรมเป็นตัวที่สองเงินไหลกองที่สาม โชคอนันดาที่สี่ที่ป้ายแปด หยกทับทิมเป็นตัวนำ สิงห์ยุติธรรมเป็นตัวที่สองโชคอนันดาที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ดหยกทับทิมเป็นตัวนำโชคอนันดาเป็นตัวที่สอง สิงห์ยุติธรรมที่สาม สมศักดิ์ศรีที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง หยกทับทิมเป็นตัวนำโชคอนันดายังเป็นตัวที่สอง สิงห์ยุติธรรมที่สาม โชคแสงทองที่สี่ ยอดขวัญใจที่ห้า ขณะนี้หยกทับทิมเป็นตัวนำติดตามด้วยโชคอนันดาสิงห์ยุติธรรมและยอดขวัญใจ